สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้มาวาดตัวแมวอ้วน Pusheen กันนะครับ เป็นท่าที่ยืนกินพิซซ่านะครับ อันดับแรกวาดเป็น คล้ายๆถุง นะครับ เป็นคล้ายๆหยดน้ำแต่ด้านบนมันจะ เป็นนี้ครับ คล้ายๆไข่แล้วกันอะ เสร็จแล้วก็เติมหูตั้งขึ้นไปนะครับ เติมหูตั้งขึ้นไป แล้วก็ตา ตาของมันจะอยู่ห่างๆกันหน่อยนะครับ แล้วก็จมูก จมูกกับปากนี่จะอยู่เส้นระนาบเดียวกับตานะครับ แล้วก็จะเป็น หนวด คราวนี้เราจะวาดให้มันกินพิซซ่านะครับ เราก็จะวาดสามเหลี่ยม พิซซ่าก็จะมีเป็นหน้าอะไรดี หน้ากลมๆ เสร็จแล้วมือก็จะ ถือพิซซ่าเอาไว้นะครับ แล้วก็เป็นปาก เสร็จแล้วก็วาดขา แล้วก็เป็นหาง ตรงนี้ดำๆ ลายที่ตัวเป็น2จุดนะครับ แล้วก็ ลายที่หัว3จุด ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาตัดเส้นกันนะครับ โอ้ ใช้ปากกาผิด ปากกานี้เล็กไป ตัวนี้เป็นตัวที่รายละเอียดไม่เยอะนะครับ เราสามารถใช้ปากกาใหญ่ๆได้ เริ่มจากหางก่อน เสร็จแล้วก็มาวาดตัวนะครับ ปึ๊บ ลากขึ้นมา หยุดที่หูนะครับ แล้วก็ขึ้นไปอีก แล้วก็ตัว อยากจะให้มันอ้วนขึ้นอีกนิดนะครับ แล้วก็ขา เป็นท้องลากมา แล้วก็เป็นขานะครับ หนวด ตานะครับ หนวด จมูก ปาก มือ มือ แล้วก็วาดขีดลงมาสามเหลี่ยมนะครับ เป็นพิซซ่า ก่อนหน้าที่จะลงรายละเอียดอื่นๆ เดี๋ยวขอ ระบายลายที่หางก่อนนะครับ แล้วก็ลายที่ลำตัว เป็นเส้นโค้งๆนะครับ แล้วก็ลายของพิซซ่า เรียบร้อยนะครับ ปูชินแมวอ้วนกินพิซซ่านะครับ เดี๋ยววันหลังเรามาวาดท่าอื่นๆกันต่อ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่ยากนะครับ ลองหัดวาดตามดูได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ